เป็นคนผิวมันหน้ามันสุดๆเลยค่ะ
ก็
เลยต้องมีของดีแบบตัวนี้ D'NA White Mineral Powder ตัวนี้ควบคุมความมันตลอดทั้งวันผิวหน้ากระจ่างใสไม่ drop อันลองทาไปจากขอทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะ โอ้โห เห็นเลยว่าแบบงานผิวดีมากอ่ะแล้วก็นี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ นี่ดูสีหน้าที่ทาแล้วกับหน้าที่ยังไม่ได้ทายังมันแพรบอยู่เลย อุ้ยคือดี
อะ
ทาต่อไปทั้งหน้าเลยจ้ะตัวนี้เป็นแป้งสกัดจากน้ำแร่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า
ช่วย
กระชับรูขุมขนลดการอุดตันในการผ่อนคลายผิวด้วยนะทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้น
ช่วย
เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห โอเคดีมากเลยอะชอบเอามาทดสอบให้ดูกันหน่อยเขาบอกว่าตัวนี้คือกันน้ำกันเหงื่อดีมากอ่ะดูทุกคนเป็นยังไงคะเปียกๆแฉะๆนิดนึงอ่ะว้าวมากแป้งไม่ติดเลยจ้า ตัวนี้เขามีกัน4เบอร์เลยค่ะ ใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ ส่วนแอนใช้เบอร์ 2 ค่ะ 1 ตลับเพียง 100 บาทจาก 150 บาทค่ะ
โอ๊ยราคาว้าวมาก
ฝากติดตามโปรโมชั่นและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน